สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวความรักสุดซับซ้อนจากนิยาย พันธะหัวใจมังกรกันต่อนะคะ วันนี้เราจะมาลุยกันยาวๆเลยค่ะ ตั้งแต่ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงที่กราฟอารมณ์ของตัวละครนี่แบบ โอ้โห พุ่งขึ้นพุ่งลงยิ่งกว่ารถไฟเหาะอีกค่ะ
ใช่เลยครับ ถ้าใครยังจำได้จากครั้งที่แล้วเนี่ย เราทิ้งท้ายไว้ที่ความสัมพันธ์ของมังกรกับรับขวัญที่อยู่ใต้สัญญา หก เดือน ฝั่งมังกรก็เริ่มออกอาการแบบห่วงก้าง ชัดขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ส่วนรับขวัญก็ยังตั้งใจว่าจะพาลูกกลับอเมริกาให้ได้ แต่ว่า ห้า ตอนนี้แหละครับ ที่จะมีตัวแปรสำคัญโผล่เข้ามา
เข้ามาเขย่าทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ
เขย่าจนแทบจะพังกันไปข้างหนึ่งเลยครับ
ตัวแปรที่ว่านี่ก็คือการมาถึงของผู้ชายที่ชื่อมาร์คหรือมาคัสในตอนที่ ยี่สิบเอ็ด คือเข้ามาแบบไม่ธรรมดาเลยนะคะ
ไม่ธรรมดาจริงๆครับ
เพราะนอกจากจะเป็นเพื่อนเก่าที่สนิทกันมากของรับขวัญแล้วเนี่ย ยังเป็นนักลงทุนคนสำคัญที่มังกรอยากจะปิดดีลธุรกิจด้วย
ครับ เรียกว่าเปิดตัวมาก็สร้างความลำบากใจให้พระเอกเราเต็มๆเลย ฉากที่เจอกันครั้งแรกในห้องอาหารนี่คือน่าสนใจมาก
ค่ะ
บรรยากาศระหว่างรับขวัญกับมาร์คคือดูอบอุ่นมาก คิดถึงกันมาก กอดกันกลมเลย
อบอุ่นจนคนมองร้อนเลย
<laughs> ใช่ หัวเราะ ใช่ครับ ซึ่งภาพทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในสายตาของมังกรที่นั่งมองอยู่ตลอดเวลา ถ้าจะให้วิเคราะห์กันจริงๆนะครับ อาการของมังกรตอนนั้นมัน เอ่อ มันไม่ใช่แค่ความหึงธรรมดา
มันมันเป็นยังไงเหรอคะ
มันสะท้อนปมลึกๆของเขาเลยครับ ที่ไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองดีพอ
อ๋อ
คือมังกรเขามองมาร์คเป็นเหมือนภาพสะท้อนของทุกอย่างที่เขาไม่มี
ทุกอย่างที่เขาอยากเป็น
ใช่ครับ มาร์คดูดี ฐานะก็ทัดเทียมกัน แล้วที่สำคัญสุดๆเลยคือ เขามีอดีตที่ดีกับรับขวัญ เป็นเพื่อนที่เธอไว้ใจ
ในขณะที่ตัวมังกรเองเริ่มต้นกับเธอจากความผิดพลาด
ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นการที่เขาแสดงความเป็นเจ้าของแบบรุนแรง หรือที่เราเรียกว่าห่วงก้างเนี่ย มันเลยเป็นเหมือนกลไกป้องกันตัวเอง
ป้องกันตัวเองจากความรู้สึกข้างใน
ใช่ครับ จากความรู้สึกไร้ค่าที่ซ่อนอยู่ พอเห็นคนที่ดูเพียบพร้อมกว่า เข้ามาใกล้คนที่ตัวเองเอ่อรู้สึกด้วย เขาก็เลยสติแตก
เข้าใจเลยค่ะ คือมันเป็นความไม่มั่นคงในใจของตัวเองล้วนๆเลย ยิ่งพอไปเห็นท่าทีสบายๆ เป็นกันเองของรับขวัญเวลาอยู่กับมาร์ค ซึ่งมันต่างจากตอนอยู่กับเขาลิบลับเลยนะคะ
ต่างกันคนละขั้วเลยครับ ตอนอยู่กับมังกรนี่ต้องคอยเกรงคอยระวังตัวตลอด
มันก็เลยยิ่งเหมือนเอาน้ำมันไปราดกองไฟ
ใช่ครับ แล้วมาร์กก็ขยี้ปมนี้ไม่หยุดเลยนะ
ยังไงคะ
ด้วยการเสนองานชีวิตใหม่ที่อเมริกาให้รับขวัญ ซึ่งมันก็คือการยื่นตั๋วหนีที่เธอต้องการมาตลอดให้ถึงมือเลย
โอ้โห
นี่ไม่ใช่แค่การท้าทายทางธุรกิจแล้ว แต่มันคือการประกาศสงครามเรื่องหัวใจกันซึ่งซึ่งหน้าเลยครับ
พอโดนยื่นทางหนีให้แบบนี้ มังกรจะทำยังไงล่ะคะที่นี้ ก็ต้องเปิดโหมดสู้เต็มที่เลยสิ
ก็ต้องบอกว่าเขาพยายามสู้นะครับ
แต่
แต่มันเป็นการสู้ที่ผิดวิธีมากๆ ในตอนที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เราจะเห็นเลยว่าเป็นสงครามประสาทขนาดย่อมๆ มังกรพยายามแสดงความเป็นเจ้าของแบบไม่สนหน้าใครเลย
ทั้งจูบเธอต่อหน้าคนอื่น
ครับ แล้วก็พยายามออกคำสั่งห้ามไม่ให้ไปเจอกับมาร์ค
ซึ่งทั้งหมดนี้มันยิ่งทำให้รับขวัญ
ครับ
อึดอัด
อึดอัดแล้วก็อยากจะหนีเขามากขึ้นไปอีก
เหมือนยิ่งพยายามรัดเธอก็ยิ่งอยากดิ้นหนีเลยนะคะ
ถูกต้องครับ ในขณะที่มาร์กเองก็ดูจะสนุกกับเกมนี้เหลือเกิน
อืม เขาทั้งยั่วในที่ประชุมธุรกิจปะทะคารมกันตลอดจนพัดที่เป็นรุ่นพี่ของมังกรต้องคอยเบรกแล้วเบรกอีก
ตรงนี้ผมว่าผู้เขียนใช้ตัวละครมาร์กได้ฉลาดมากเลยนะ
ฉลาดยังไงคะ
คือในทางวรรณกรรมเราอาจจะเรียกตัวละครแบบนี้ว่า catalyst หรือว่าตัวเร่งปฏิกิริยา
อ๋อ เหมือนเป็นตัวจุดชนวน
ใช่ครับ คือเขาไม่ได้มีบทบาทเพื่อจะมาสร้างรักสามเศร้าจริง ๆ แต่มีไว้เพื่อเป็นกระจกสะท้อนแล้วก็บีบให้ตัวละครหลักอย่างมังกร ต้องเผชิญหน้ากับความรู้สึกจริง ๆ ของตัวเอง
ถ้าไม่มีมาร์กมาคอยกระตุ้นแบบนี้
มังกรก็อาจจะยังติดอยู่ในวังวนเดิมๆ ความหลงไหล ความเป็นเจ้าของ ไม่ได้ก้าวไปสู่ความรู้สึกที่มันลึกซึ้งกว่านั้น
แสดงว่าการกระทำของมาร์คทั้งหมดมีเป้าหมายแอบแฝงอยู่หรอคะ โดยเฉพาะฉากสำคัญที่เขาไปเผชิญหน้ากับมังกรสองต่อสองแล้วประกาศโต้งๆเลยว่า ผมรักเธอ
อือหือ
แล้วก็ท้าให้สู้กันแฟร์ๆเพื่อพิชิตใจรับขวัญ
คำประกาศนั้นแหละครับ คือจุดแตกหักเลย มันเหมือนเป็นหมัดน็อกที่ส่งมังกรลงไปกองกับพื้นเลยครับ
ขนาดนั้นเลย
ครับ ในใจของมังกรตอนนั้นคือ เขายอมแพ้ไปแล้ว เขารู้สึกว่าตัวเองสู้ไม่ได้เลยสักทาง
คนหนึ่งคืออดีตที่แสนดี
อีกคนคือปัจจุบันที่ผิดพลาด มันเทียบกันไม่ได้เลย
ความรู้สึกพ่ายแพ้นี่เองสินะคะ ที่นำไปสู่ค่ำคืนที่แสนจะตึงเครียดในตอนที่ ยี่สิบสี่ บนโต๊ะอาหารค่ำมือนั้น อ่านแล้วยังอึดอัดแทนเลยค่ะ
บรรยากาศมาขุมาก
คือต้องมานั่งอยู่ระหว่างผู้ชายสองคนที่จ้องจะปล่อยพลังใส่กันตลอดเวลา เป็นเราคงกินอะไรไม่ลงแน่ๆ
ใช่ครับ แล้วความรู้สึกพ่ายแพ้ของมังกร มันก็มาถึงขีดสุดตอนอยู่บนรถเพื่อกลับห้องพัก เขาหันไปพูดกับรับขวัญด้วยน้ำเสียงแบบยอมจำนนเลยนะ ว่าผมเข้าใจว่าคุณรักเขา แล้วเขาก็รักคุณ
ประโยคนี้มันไม่ใช่แค่ยอมแพ้แล้วนะคะ
มันคือการยอมรับความจริงที่เขาปรุงแต่งขึ้นมาเองในหัว จากความไม่มั่นคงของตัวเองล้วนๆเลย
แล้วมันก็นำไปสู่บทรักในคืนนั้น ซึ่งถ้าอ่านดูดีๆ มันไม่เหมือนบทรักเลยนะคะ
ไม่เหมือนเลยครับ
มันให้ความรู้สึกเหมือนการลงโทษ หรือการแสดงความเป็นเจ้าของครั้งสุดท้ายมากกว่า
ใช่ครับ มันรุนแรงดิบเถื่อน ไม่มีความอ่อนโยนอยู่เลย
อืม
มันคือการกระทำที่เกิดจากความสิ้นหวัง ความเจ็บปวดล้วนๆ ไม่ใช่ความปรารถนาทางกาย แต่มันคือความพยายามเฮือกสุดท้าย
ที่จะตอกย้ำความเป็นเจ้าของ
ครับ ทิ้งร่องรอยไว้ในความทรงจำของเธอ ก่อนที่เขาจะเสียเธอไปให้มาร์คตลอดกาล เป็นการกระทำที่น่าเศร้ามากนะ ถ้ามองลึกลงไป
เรียกว่ามังกรยอมยกธงขาวแล้วจริง ๆ แต่เรื่องมันไม่จบแค่นั้น เพราะตอนที่ ยี่สิบห้า นี่แหละค่ะ ที่ทุกอย่างพลิกกลับตาลปัตรแบบที่คนอ่านคาดไม่ถึงเลย
เป็นจุดเปลี่ยนที่เฉียบขาดมากครับ
คืนนั้นมังกรนอนไม่หลับ เลยเดินไปที่สระว่ายน้ำส่วนตัวของโซน วี ไอ พี แล้วก็ได้ยินเสียงคนคุยกันในความมืด
อืม
ตอนแรกก็นึกว่าเป็นแขกคนอื่น แต่พอฟังดีๆ เท่านั้นแหละ เดี๋ยวนะคะ เสียงที่ได้ยินคือเสียงของมาร์คคุยอยู่กับเจเจ
ใช่ครับ คนเดียวกันเลย
หมายความว่ายังไงคะ การปะทะคารม การท้าทายทั้งหมดนั่นคือ
การแสดงทั้งหมดเลยครับ บทสนทนาที่มังกรได้ยินมันเฉลยทุกอย่างเลย ว่ามาร์คไม่ได้เป็นศัตรูหัวใจของเขาเลยแม้แต่น้อย แต่ความสัมพันธ์ที่แท้จริงของมาร์คคือความสัมพันธ์กับเจเจต่างหาก
โอ้โห
การยั่วยุงมังกรที่ผ่านมาทั้งหมด จึงเป็นแค่เกมที่ทั้งสองคนร่วมมือกันสร้างขึ้นมา
พอรู้ความจริงแบบนี้ แอบสงสัยเลยว่าความรู้สึกแรกของมังกรคืออะไรกันแน่ ระหว่างความโล่งใจที่ไม่มีคู่แข่งแล้ว กับความรู้สึกเหมือนเป็นคนโง่ที่โดนปั่นหัวมาตลอด
เป็นคำถามที่ดีมากครับ ผมว่ามันผสมกันนะ
อืม
ตอนแรกคงเป็นความช็อก ความสับสน แต่พอตั้งสติได้สิ่งที่ตามมาคือการตระหนักรู้ครั้งสำคัญเลย เมื่อภัยคุกคามภายนอกที่ชื่อมาร์คมันหายไป เขาก็ไม่มีข้ออ้างที่จะโทษคนอื่นอีกแล้ว จังเป็นครั้งแรก
อืม
แล้วเขาเห็นอะไรในใจตัวเองคะ
เขาเห็นว่าความรู้สึกหวงแหน ความเป็นเจ้าของที่รุนแรงทั้งหมดที่ผ่านมา มันเป็นปฏิกิริยาที่มีต่อคู่แข่งในจินตนาการเท่านั้น
อืม
แต่พอคู่แข่งคนนั้นหายไป สิ่งที่ยังคงเหลืออยู่อย่างชัดเจนก็คือความรู้สึกที่เขามีต่อรับขวัญคนเดียว และวินาทีนั้นเองที่เขานิยามมันได้เป็นครั้งแรก ว่ามันไม่ใช่แค่ความหลงใหล แต่มันคือความรัก
ฉากที่เขากลับมาที่ห้องแล้วค่อยๆ เข้าไปนอนกอดรับขวัญจากด้านหลังนี่คือ ทรงพลังมากเลยนะคะ มันเหมือนเป็นการเกิดใหม่ของความรู้สึกเขาเลย
ถูกต้องครับ มันเป็นการกอดที่ไม่มีเงื่อนไขของการแข่งขันเจือปนอยู่เลย เป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกกับเธอโดยไม่มีเงาของใครมาบดบัง พอรุ่งเช้าในอีกวัน ท่าทีของมังกรเลยเปลี่ยนไปเป็นคนละคน
เขาอ่อนโยนขึ้น ขอโทษเธอสำหรับเรื่องคืนที่ผ่านมา แต่ก็อดสงสัยไม่ได้นะครับว่าการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันนี้ มัน น่าเชื่อถือจริง ๆ เหรอ หรือมันเป็นแค่การเปลี่ยนกลยุทธ์ อืม เพราะรู้ว่าวิธีเดิมๆ มันไม่ได้ผล และตอนนี้ก็รู้แล้วว่าไม่มีคู่แข่งให้ต้องสู้ด้วย
ผมมองว่ามันเป็นทั้งสองอย่างประกอบกันนะ
ค่ะ ความรู้สึกรักที่ค้นพบเนี่ยเป็นของจริง แต่การเปลี่ยนวิธีการคือกลยุทธ์ เขาเรียนรู้จากความผิดพลาดแล้วว่าการใช้กำลังบีบบังคับ มันมีแต่จะผลักเธอออกไป
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เมื่อไม่มีคู่แข่งแล้ว เขาไม่จำเป็นต้องสู้รบกับใครอีก สนามรบเดียวที่เหลืออยู่คือหัวใจของรับขวัญ เพราะฉะนั้นเขาต้องเปลี่ยนอาวุธจากกำลังมาเป็นหัวใจแทน
และนั่นก็นำมาสู่ประโยคทิ้งท้ายของเขาที่ว่ามีข้อเสนอใหม่ให้เธอ ซึ่งเป็นสัญญาณชัดเจนเลยว่าเกมนี้ยังไม่จบ เขาแค่จะเริ่มเล่นเกมใหม่ในวิธีที่แตกต่างออกไป
ใช่ครับ เขาจะไม่ยอมปล่อยเธอไปง่าย ๆ แน่นอน แต่จะด้วยวิธีไหนนั้น คงต้องติดตามกันต่อไป
โห เป็น ห้า ตอนที่พาเราดำดิ่งลงไปสำรวจจิตใจที่พังทลายของตัวละครจริง ๆ นะคะ จากการมาถึงของคู่แข่งที่เหมือนจะ perfect ทุกอย่าง กลับกลายเป็นแค่ตัวเร่งปฏิกิริยาที่บีบให้มังกรต้องยอมรับความอ่อนแอของตัวเองจนนำไปสู่การค้นพบความรักที่แท้จริงในที่สุด
เรื่องราวในช่วงนี้มันเปลี่ยนจากสงครามชิงนางภายนอก มาเป็นสงครามภายในใจของมังกรอย่างสมบูรณ์เลยครับ และมันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราคิดต่อว่า เมื่อมังกรค้นพบหัวใจตัวเองแล้วรู้ว่าไม่มีคู่แข่งอีกต่อไปแล้ว เขาจะเปลี่ยนวิธีการเพื่อรั้งให้รับขวัญอยู่ข้างกายได้อย่างไร
อืม
จากผู้ชายที่เคยใช้แต่กำลังและอารมณ์ เขาจะเรียนรู้ที่จะใช้หัวใจเพื่อเอาชนะใจเธอได้จริง ๆ หรือไม่
เป็นคำถามที่น่าติดตามมาก ๆ เลยค่ะ และถ้าใครชอบการเจาะลึกเรื่องราวเบื้องหลังตัวละครแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe กด like แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อน ๆ ได้มาฟังด้วยกันนะคะ หรือถ้าใครอดใจรอตอนต่อไปไม่ไหว อยากจะอ่านเรื่องราวทั้งหมดแบบเต็ม ๆ ก็สามารถไปติดตามกันได้เลยที่แอปพลิเคชัน Meep นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ